ด้วยอันดับที่สี่กับอันดับที่ห้าที่คะแนนใกล้เคียงกัน แต่ถ้าดูดีๆทางฝั่ง กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมมีคู่เด็ดๆของทางฝั่ง ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกมาฝากด้วยกันหนึ่งคู่ นั่นก็คือ เอ ซี มิลานเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลาน เตะกันในเวลาตีสองนะครับ เช่นเคยนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของที่ทั้งสองทีมได้มาพบเจอกันก่อนเลย ก็ไปทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับ เอาชนะไปได้ถึงสามนัด โดยมีสกอร์ที่เอาชนะไปได้ก็คือ เมื่อเกือบกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในบ้านของตัวเอง และเมื่อต้นปีนี้ได้บุกไปเอาชนะมา สามประตูต่อศูนย์ เช่นกัน และนัดล่าสุด ในเดือนต่อมา ได้เอาชนะในบ้านของตัวเองไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ รวมเป็นชนะไป สาม นัดนะครับสำหรับอินเตอร์มิลาน ส่วนเสมอกันก็ได้เสมอกัน หนึ่ง นัด ในบ้าน เอ ซี มิลานเมื่อต้นปีที่แล้วแบบศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วน เอ ซี มิลานเอาชนะไปได้ หนึ่ง นัดในบ้านของตัวเองเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาด้วยสกอร์ สามต่อสอง นะครับ ทำให้อยู่อันดับที่ห้าของตารางด้วยคะแนน หกสิบเอ็ด จาก สามสิบสี่ นัดการแข่งขัน และเช่นเคยนะครับ เรามาดูฟอร์มของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลย ทีม เอ ซี มิลานชนะไป สอง นัด เสมอ สาม นัด โดยนัดล่าสุดเอาชนะลาซิโอไป สองประตูต่อศูนย์ และเซเซ่ สองต่อศูนย์ เช่นกัน ส่วน สาม นัดที่เสมอก็มีทีม เคโมเนเซ่ เอ เอส โรม่า และนาโปลี ก็โดยรวมแล้ว ห้า นัดหลังสุดก็ยังไม่มีแพ้นะครับถึงจะมีเสมอไป สาม นัดก็ตาม นะครับ เป็นฟอร์มของทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานกันบ้าง ห้า นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานก็คือชนะรวด ห้า นัดเลยนะครับ ก็เอาชนะไปได้ เอาชนะทีมอย่าง เอมโปลี ยูเวนตุส ลาซิโอ เอ เอส โรม่า ก็ทำให้อยู่อันดับที่สี่ของตาราง ในคะแนน หกสิบสาม คะแนนใน สามสิบสี่ นัดเช่นกัน ด้วยอันดับที่สี่กับอันดับที่ห้าที่คะแนนใกล้เคียงกัน แต่ถ้าดูดีๆ ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานดูเหนือกว่าสักหน่อยด้วยฟอร์มการเล่นที่ชนะ ห้า นัดรวดเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดของทั้งสองทีมที่ผ่านมา เพื่อนๆคิดกันว่ายังไงบ้าง แต่ถ้าว่านัดนี้นะ เล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานเนี่ย ทั้งแรงเชียร์ของเจ้าถิ่น ทั้งความคุ้นเคยของสนาม และก็ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังไม่แพ้ใครเช่นกันใน ห้า นัดหลังสุดที่คล้ายกันด้วย แต่ในการทำประตูนะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์ ที่จะแบบจบสกอร์ได้ดีกว่าเล็กน้อย หรือจะเป็น เอ ซี มิลานนะ ที่จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้กันแน่ เพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันพูดคุยกันได้นะครับผม ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับ สำหรับเวลาของผม สำหรับผมนั้นผมให้เอ่อ อินเตอร์มิลานนะ ที่จะเอาชนะ เอ ซี มิลานไปได้ ก็แบบเหนื่อยหน่อยนะ ด้วยความที่ ทีมฝั่งนู้นก็เก่ง ฝั่งนี้ก็เก่ง ก็เหนื่อยแน่นอนครับ ผมให้อินเตอร์มิลานชนะ เอ ซี มิลานไป สามประตูต่อสองนะครับ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ล่ะครับ คิดว่าผลของคู่นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างกันเลยนะครับ หรืออยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับลีกเล็กๆ หรือลีกต่างๆ ที่ไม่ค่อยดังแต่เพื่อนๆสนใจก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่า ลีกนั้นเป็นยังไง ลีกนี้เป็นยังไง หรือจะพูดคุยเกี่ยวกับ คู่ที่ผมได้หยิบยกออกมาทำก็ พูดคุยกันได้นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ